สวัสดีครับนักเรียนนะครับ คุณครูนะครับ คุณครูชื่อครูนัทนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ คลิปนี้เราจะมาเรียนในส่วนของวิชาการงานอาชีพ ชั้นป.1 กันนะครับ หนังสือเรียนนะครับ จะเป็นหนังสือของสำนักพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพวนะครับ ลักษณะหนังสือเรียนจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือของจอในตอนนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับนักเรียนนะครับ ไปหยิบหนังสือเรียนนะครับ โดยหยุดคลิปนี้ไว้แล้วเนี่ยไปหยิบหนังสือเรียนได้นะครับ เมื่อนักเรียนหยิบหนังสือเรียนมาแล้วนะครับ อย่างเรียนเปิดตามหนังสือเรียนเลยนะครับ ในส่วนของหน่วยที่1นี้นะครับ เราจะเรียนในส่วนของวิชางานบ้านด้วยกันนะครับ ชื่อเรื่องว่างานบ้านนะครับ นี่ชื่อหน่วยอยู่ตรงนี้นะครับ นักเรียนดูปากกาตรงที่ครูเขียนไฮไลท์ไว้ตรงนี้นะครับ นี่คือ งานบ้านนะครับ อ่านว่า งานบ้านนะครับ งองูสระอา นอหนู งอ อา นอ งาน บ้าน บอใบไม้ สระอา นอหนู ไม้โท งานบ้าน อ่านว่างานบ้านนะครับสำหรับใน หน่วยที่1นี้นะครับ เราจะมีเนื้อหาที่จะต้องเรียนกันอยู่3เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกเรื่องของประเภทของงานบ้าน เรื่องที่2ประโยชน์ของการทำงานบ้าน เรื่องที่3เรื่องของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแรกนะครับ เรื่องของประเภทของงานบ้านนะครับ เรื่องนี้ อ่านว่าประเภทของงานบ้านนะครับ คุณครูขอเลื่อนสไลด์ครับ ประเภทของงานบ้านนะครับ คุณครูขอถามนะว่าสิ่งที่ นักเรียนทำช่วยเหลืองานบ้านในครอบครัวของนักเรียนทุกวันนี้นะครับ นักเรียนช่วยเหลืองานบ้านพ่อแม่หรือผู้ปกครองอะไรบ้างนะครับ มีหน้าที่หรือกิจกรรม ที่นักเรียนจะต้องรับผิดชอบในแต่ละวันมีอะไรบ้าง นะครับ คุณครูขอถามนักเรียนก่อนนะครับ แล้วกิจกรรมตัวนั้น นักเรียนคิดว่า งานบ้านที่เรียนทำอยู่ทุกวันนี้หรือแค่คนอื่นทำในครอบครัวเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ประเภทของงาน ดูความหมายของคำว่างานบ้านกันก่อนนะครับ ความหมายของงานบ้านเนี่ยคืออะไรความหมายของงานบ้านนะครับเป็นงานที่ดูแลรักษาบ้าน ดูแลรักษาบริเวณภายในบ้านนะครับและเครื่องใช้ไฟฟ้าให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อยรวมทั้งอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัว ในแต่ละห้องจะมีเครื่อง สิ่งของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆกันนะครับนักเรียนดูนะครับ ห้องแรกในบ้านนักเรียนมีหรือเปล่าห้องนอน นักเรียนมีห้องนอนหรือเปล่าที่บ้านของนักเรียนนะครับห้องนอนนักเรียนมีอะไรบ้างห้องนอนนักเรียนจะต้องมีเตียงนอนใช่ไหมครับมีเตียงนอนมีหมอน นะครับมีผ้าห่ม แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะครับในห้องนอนของนักเรียนนะครับส่วนในห้องรับแขกนะครับห้องที่มีบุคคลภายนอกเข้ามาญาติพี่น้องเข้ามานะครับจะไม่ได้ใช้ห้องนอนนะ ก็จะมีเก้าอี้รับแขก บ้านนักเรียนก็จะเป็นพื้นนั่งธรรมดานะครับพื้นที่ได้ให้ผู้อื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัวนั้นเข้ามานั่งนะครับมีโต๊ะวางของมีเจกันดอกไม้อันนี้คือห้องรับแขกนะครับส่วนห้องครัว ห้องครัวนี้ใช้สำหรับอะไรใช้สำหรับในการประกอบอาหารทำอาหารนะครับห้องครัวมีอะไรบ้าง1ต้องมีเตาไว้สำหรับปรุงอาหารมีอ่างล้างจานล้างผักใช่ไหมครับมีตู้กับข้าวแล้วมีตู้เย็นนะครับอันนี้คือในส่วนของห้องครัวนะครับห้องอาหารมีไหมบางทีแบบห้องบางห้องโรงเรียนบางบ้านก็จะไม่มีห้องอาหารนะก็คือกินข้าวอยู่ในห้องครัวเลยนะครับก็จะเป็นห้องอาหารอยู่ในตัวเลยทีเดียวนะครับห้องอาหารมีอะไรบ้างก็ต้องมีโต๊ะอาหารใช่ไหมลูกมีโต๊ะอาหารมีเก้าอี้ ในการรับประทานอาหารอันนี้คือห้องต่างๆที่อยู่ภายในบ้านของเรานะครับ ยกตัวอย่างนะบางห้องก็ไม่มีบางห้องก็ใช้รวมกันอะไรกันนะครับ มาดูสไลด์ต่อไป ทีนี้ ประเภทของงานบ้านเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็นอยู่2ประเภทด้วยกันนะครับประเภทของงานบ้านแบ่งออกเป็นอยู่2ประเภทด้วยกันนะครับงานที่เขาเรียกว่างานแรกนะครับงานแรกเขาเรียกว่างานดูแลบ้านบริเวณบ้านและเครื่องใช้ ในบ้านงานดูแลบ้านนะครับได้แก่อะไรบ้างลูกได้แก่การกวาดบ้านการถูบ้านการรดน้ำต้นไม้การทิ้งขยะการเช็ดถูทำความสะอาด งานที่1นะครับ คุณครูบอกว่าประเภทของงานบ้านแบ่งออกเป็น2ประเภทเราพูดก่อนประเภทที่1คือประเภทของงานดูแลบ้าน งานดูแลบ้านแบ่งออกเป็น ได้แก่อะไรบ้างนะครับได้แก่1การกวาดบ้านการถูบ้านการรดน้ำต้นไม้การทิ้งขยะ และการเช็ดถูทำความสะอาดอันนี้คือการดูแลรักษาความสะอาดภายในบ้านนะครับส่วนงานที่2คืองาน เขาเรียกว่างานอำนวยความสะดวก ให้แก่สมาชิกในครอบครัวได้แก่อะไรบ้างนะครับอำนวยความสะดวกลองคิดดิว่างานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกทำงานให้คนอื่นภายในบ้านทำงานให้พ่อทำงานให้แม่ทำงานให้ทุกคนในบ้านอันนี้เขาเรียกว่าการ งานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัวนะครับยกตัวอย่างเช่นได้แก่อะไรบ้างครับ 1. งานรีดผ้า งานซักเสื้อผ้า งานจัดโต๊ะอาหารงานทำอาหารงานล้างจานอันนี้เขาเรียกว่างานอำนวยความสะดวกนะครับ ทำให้คนอื่นนะครับทีนี้นักเรียนดูนะงานอำนวยความสะดวกเนี่ยแต่ละงานเนี่ยนักเรียนคิดว่าแต่ละงานที่คุณครูยกตัวอย่างขึ้นหน้าจอเนี้ยใครเหมาะสมที่จะทำงานนั้นๆบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นงานรีดผ้าเนี่ยคุณพ่อควรจะไปรีดผ้าได้ไหมหรืองานซักเสื้อผ้าเป็นงานของคุณพ่อไหม งานประกอบอาหารเป็นงานของนักเรียนไหม อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณครูขอสรุปในคลิปนี้นะครับว่าประเภทของงานบ้านเรื่องแรกที่เราจะได้เรียนกัน ตั้งแต่ต้นคลิปมานะครับก็คือ ขอย้อนสไลด์ไปก่อนนะครับความหมายของงานบ้านนะครับความหมายของงานบ้านก็คือเป็นงานดูแลรักษา บริเวณบ้านเครื่องใช้ ในบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยรวมทั้งอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัว นะครับซึ่งในแต่ละบ้านก็จะมีอยู่สำคัญอยู่4ห้องคือ1ห้องนอนห้องรับแขกห้องครัวแล้วก็ห้องประกอบอาหารนะครับห้องอาหารนั่นเองนะครับประเภทของงานบ้านแบ่งออกเป็นอยู่2ประเภทด้วยกันนะครับคืองานดูแลบ้านงานดูแลบ้านได้แก่อะไรบ้างได้แก่การกวาดบ้านการถูบ้านการรดน้ำต้นไม้การทิ้งขยะและการปัดกวาดเช็ดถูบริเวณบ้านนะครับงานที่2นะครับคืองานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัวนะครับได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่1การรีดผ้าการซักเสื้อผ้าการจัดโต๊ะอาหารการทำอาหารและการล้างจานนะครับอันนี้คือประเภทของงานบ้านที่นักเรียนจะต้องได้เรียนรู้และสามารถแบ่งประเภทของงานบ้านได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คุณครูต้องพูดอธิบายเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะเรียนกันในส่วนของงาน ประโยชน์นะครับคลิปต่อไปนะไม่ได้พูดคลิปนี้นะครับคลิปต่อไปเราจะพูดถึงประโยชน์ของการทำงานบ้านนะครับ สำหรับวันนี้ครูต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ